ทองคำเนี่ยมันเป็นทรัพย์สินแห่งความกลัว มันเป็น real money เป็นเงินจริงๆ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยออมทองขั้นต่ำ50 บาท
หลักคิดในการลงทุนทองประเมินความเสี่ยงตัวเองยังไง
สลากออมสินพิเศษ 2 ปี เพิ่มเงินรางวัลที่ 1 เป็น 10 ล้านบาท ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
สวัสดีครับพบกับผมเคน นครินทร์ วนกิจไพบูลย์และโค้ชหนุ่ม-จักรพงษ์ เมษพันธุ์
เรียบแกน
วันนี้ครับเงินทองของจริงเราจะคุยถึงสินทรัพย์ประเภทหนึ่งซึ่งคลาสสิกมากผมเชื่อว่ารุ่นคุณพ่อคุณแม่รุ่นคุณปู่คุณย่าก็ออมด้วยสินทรัพย์นี้ ทองครับออมทอง
ครับ
มันดีไหมครับออมแล้วมันเป็นอย่างไรวิธีคิดควรจะเป็นยังไงฮะ
ครับ ออมทองเนี่ยจริงๆมันก็ขยับมาจากคำว่าซื้อทองแหละครับเคน
ครับ
นะถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยถ้าเรามีเงินก้อนปุ๊บเราก็ซื้อทองมาบาทหนึ่งใส่ได้เลยนี่คือการซื้อถูกไหมครับมันก็เป็นการเก็บสะสมมูลค่าแล้วก็ถือว่ายาวๆก็มูลค่าสูงขึ้นแต่ว่าพอในปัจจุบันเนี่ยแหมคนเราก็แบบต้องใช้คำนี้ภาษาเดิมๆเบี้ยน้อยหอยน้อย
ครับ ครับ
แม่จะซื้อที 29,000 30,000 เราไม่มีตัวบริษัทค้าทองคำนะฮะก็เลยออกไอเดียขึ้นมาว่า ถ้าอย่างนี้ไม่มี 29,000 ไม่มี 30,000 ก็ไม่เป็นอะไร ลองมาออมเดือนละพันไหมเล่ามันก็มีระบบพวกแอปพลิเคชันนะทำให้เราเก็บข้อมูลตัวเลขต่างๆได้ออมเดือนละพันออมเดือนละพันออมเดือนละพันสะสมไปเรื่อยๆเมื่อถึงมูลค่าตรงที่เราสามารถซื้อทองได้ทั้งเส้นได้ทั้งแท่งอะไรเงี้ยนะเราก็สามารถเปลี่ยนหน่วยที่อยู่ในแอปเนี่ยกลายเป็นทองคำแท่งก็ได้หรือจะสะสมไปยาวๆไม่รีบก็ได้แหมเงินก้อนที่จะเอาไปซื้อทองเนี่ยมันก็ยากขึ้นเพราะทองมันก็แพงขึ้นนะครับของเคนทันรุ่นกี่บาทฮะ
ประมาณ 9,000 หมื่นกว่ายัง
โอ้ครับผมดีฮะถ้าเคนตอบ300พี่ใส่ <laughs> เพราะฉะนั้นคือมันก็นี่แหละ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมันเคย300ใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่ใช่ได้ยินรุ่นปู่รุ่นย่าเขาบอกว่า300-400อะไรเงี้ยนะเพ้ราะฉะนั้นมันก็เติบโตของมันมาเรื่อยๆซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมันมาถึงขั้นที่ว่าออมทองขั้นต่ำ50
โอ
บาท
อืม
ครั้งละ50 บาทมันเป็นการทำให้คนที่มีรายได้น้อยหรืออาจจะมีเงินออมน้อยเนี่ย
อืม
ที่อยากจะสะสมทองไว้เป็นสินทรัพย์หนึ่ง
อืม
เพราะว่าเราอาจจะลงหุ้นลงอะไรต่างๆไว้แล้วเราก็อาจจะเก็บทองไว้อีกประมาณหนึ่งใช้เงินน้อยๆสะสมได้เข้าถึงได้นะครับภายใต้เดี๋ยวนี้มีระบบแอปพลิเคชันโอ้โหง่ายมาก
อืม ก่อนหน้านี้ เราซื้อทองต้องเก็บเงินของเราเอง
ครับ
รอเวลา อันนี้เราไม่ต้องรอ
ครับ
เราทยอยสะสมไปได้เรื่อยๆเลยเพราะฉะนั้นต้องถามเพิ่มเติมแล้วว่าแล้วไอ้สินทรัพย์ที่เป็นทองเนี่ย
ใช่ใช่ ครับ
วิธีคิดข้อดีข้อเสียในการออมมันแทนที่จะเอาเงินนี้ไปออมสินทรัพย์ประเภทอื่นเนี่ย
ครับ
มันเป็นยังไงฮะ
ต้องบอกว่าทองเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่คาดเดาไม่ได้ง่ายนะครับเหมือนในสมัยอดีต
อืม
ถ้าในสมัยอดีตเนี่ยมันจะผกผันกับดอลลาร์อยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
นะครับมันค่อนข้างจะเห็นชัดเดี๋ยวนี้มันไปทางเดียวกันได้ในบางครั้งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะกลับมาที่โจทย์หนึ่งเขาบอกว่ากูรูทางด้านทองเขาเคยพูดว่าทองคำเนี่ยมันเป็นทรัพย์สินแห่งความกลัว
ครับ
มันเป็น real money เป็นเงินจริงๆเพราะว่าก่อนที่มันจะเป็นเงินธนบัตรที่เราใช้กันเหรียญที่เราใช้กันเนี่ยมันมาจากทองก่อน
อืม อืม
เห็นไหมมันถึงต้องเอาทองไปวางแล้วก็ถึงจะพิมพ์ธนบัตรออกมาใช้ได้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าไอ้เงินจริงๆเนี่ยก็คือทองคำทีนี้มันเป็นทรัพย์สินแห่งความกลัวคืออะไรก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดเรื่องไม่คาดฝันถูกไหมมีความกังวลวิตกกังวลทั่วโลกอะไรต่างๆเนี่ยทุกคนก็จะหันกลับเข้าไปหาเงินที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับผม
ยกตัวอย่างเช่นพอโควิดเริ่มระบาดหุ้นอาจจะตกอะไรอาจจะตกคนก็หันกลับไปเริ่มไปกลับไปถือทองทองก็จะมีราคาขึ้นมาอยู่ช่วงหนึ่ง
ที่เขาบอกว่าเป็น safe haven
พอทุกคนคลายความกังวลทองก็ลงมาอีก
อืม
ทีนี้พอเขาบุกกันมีโจมตีกันถูกไหมฮะมีสงครามต่างทองก็กระโดดขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้น
ครับมีสงครามต่าง
ในระยะสั้นๆเนี่ยมันเก็งกำไรหรือคาดการณ์ได้ค่อนข้างยากถ้าเอาให้ง่ายการออมทองนี่ก็เหมาะเพราะว่าเราสะสมแบบยาวๆนะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้รุ่นคุณปู่คุณย่า
ๆอืม
300-400 วันนี้เราเห็น
ฮะ
2-3 หมื่นใช่ไหมฮะอีกหน่อยเราอาจจะเห็นพี่ไปมากกว่านี้ได้
เหมาะกับคนแบบไหนเหมาะกับใครเป็นพิเศษหรือว่าหลักคิดในการลงทุนทองควรจะประเมินความเสี่ยงตัวเองยังไง
นะ ครับ ทองเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราเชื่อถือมันในลักษณะของการเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าอยู่แล้วถ้าคนบางคนเนี่ยต้องบอกงี้ลงทุนหุ้นไม่เป็นลงทุนกองทุนไม่เป็นเนี่ยแต่เขาจะรู้ว่าทองมีมูลค่า
ใช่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 
เขาบอกว่าซื้อทองเก็บเหมาะกับคนทุกแบบเลยเพราะว่าคนเราเนี่ยควรจะมีทองคำอยู่ในพอร์ตสะสมไว้สักนิดหนึ่งสมมติว่าเรามีทรัพย์สินรวมสัก
ครับผม
100% ครับเคนเราอาจจะมีทองคำสักประมาณ
ครับ
5%
อืม
นะเพื่อเป็นตัวที่คอยชดเชยความเสี่ยงอะไรต่างๆบางครั้งสินทรัพย์ต่างๆมูลค่าตกลงก็จะมีทองคำที่เป็นตัวรักษามูลค่าไว้ได้แล้วถ้าเกิดบอกว่าเราไม่มีเงินเก็บเงินก้อนที่จะไปซื้อทองเราก็อาจจะใช้วิธีการออมแบบนี้ก็ได้
ครับข้อควรระวังล่ะครับในการลงทุนเกี่ยวกับทอง
ข้อควรระวังตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเมื่อมันเป็นแอปพลิเคชันนะมันก็มีทั้งร้านทองจริงและร้านทองปลอมครับเคน
ครับ
เพราะว่าก็มีหลายคนส่งข้อความมาว่าเขาออมทองถูกไหมถึงเวลาวันหนึ่งเกิดมีความเดือดร้อนจำเป็นต้องใช้ไปถอนจากแอปแอปมันปิดตัวไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเช็คสักนิดนึงนะครับมันไม่เหมือนการซื้อทองถูกไหมถ้าซื้อทองจากร้านทองที่เราเชื่อถือเราได้ทองมาแต่ถ้าเกิดเป็นการออมทองเราทยอยเนี่ยต้องดูว่าข้างหลังนะครับของแอปนั้นนะเป็นบริษัทอะไรนะครับแล้วก็เขาน่าเชื่อถือแค่ไหนนะครับลองตรวจสอบให้ดีมิฉะนั้นก็อาจจะสูญเงินเสียเงินได้
อืม สรุปนิดนึงครับการออมทองครับผม
การซื้อทองนะครับการสะสมมูลค่าผ่านทองก็เป็นวิธีการที่ต้องบอกว่ามีมานมนานนะครับแล้วก็ยังใช้ต่อได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการสะสมความมั่งคั่งในระยะยาวนะครับใส่ทองไว้ในพอร์ตสักประมาณหนึ่งนะครับ 5-10% ได้ครับแล้วก็การออมทองก็จะเป็นตัวช่วยเพราะว่าเราสามารถใช้เงินทีละน้อยสะสมไปได้นะครับข้อควรระวังก็คือเช็คให้ดีนะฮะว่าบริษัทนั้นใช่และเป็นของจริงนะครับที่เปิดรับออมทองมีทองให้เราแลกจริงๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเงินจะสูญครับ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณหนุ่มมากครับ
ครับยินดีครับ
ช่วงต่อไปครับพบกับคุณทินโชคกมลกิจกับข่าวเศรษฐกิจแง่มุมเรื่องเงินเงินทองทองครับ
สวัสดีครับนี่คือช่วงที่ 2 ของเงินทองของจริงกับผมทินโชคกมลกิจนะครับวันนี้ผมอยากจะพูดถึงเรื่องของกระแสแผ่นป้ายทะเบียนครับใช่แล้วครับคุณผู้ชมคงได้เห็นแล้วนะครับแผ่นป้ายทะเบียนที่พวกพ่อค้ายาเสพติดใช้นะครับเป็นแผ่นป้ายปลอมแล้วก็มีการกดรีโมทและเปลี่ยนแผ่นป้ายได้นะครับหรืออีกข่าวหนึ่งที่เป็นผู้หญิงที่ถอยรถมาจากโชว์รูมเป็นทะเบียนป้ายแดงนะแต่ปรากฏว่าเป็นแผ่นป้ายปลอมกลายเป็นว่ามีโทษทางอาญานะครับคุณผู้ชมครับคืออย่างนี้ฮะแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยมันเป็นแผ่นป้ายที่จะต้องออกจากทางราชการนะครับหมวดอักษรก็ดีตัวเลขก็ดีจังหวัดก็ดีจะต้องตรงกับคู่มือนะฮะที่เป็นคู่มือแผ่นป้ายทะเบียนรวมถึงการเสียภาษีทุกอย่างมันต้องตรงกันหมดเลยนะครับถ้าไม่ตรงกันถ้ามีของปลอมแล้วก็มีโทษด้วยนะครับซึ่งโทษในกรณีทำแผ่นป้ายทะเบียนรถขึ้นมาเองโดยหมายเลขทะเบียนไม่ตรงกับใบคู่มือจดทะเบียน มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 265 ฐานปลอมเอกสารราชการเจ้าของรถที่ใช้แผ่นป้ายทะเบียนดังกล่าวจะมีความผิดฐานใช้เอกสารราชการปลอมซึ่งมีความผิดฐานปลอมเอกสารราชการหรือใช้เอกสารราชการปลอมต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 5 ปีเลยนะครับและปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 100,000 บาทดังนั้นนะครับเพื่อให้มั่นใจว่ารถที่เราซื้อมาเนี่ยแผ่นป้ายทะเบียนมันตรงกับรถของเราจริงๆแล้วก็ไปตรวจสอบนะฮะเอาทะเบียนเอาเลขนี่แหละครับไปตรวจสอบที่โรงพักก็ได้หรือว่าไปที่กรมการขนส่งทางบกนะฮะสาขาไหนก็ได้นะครับเพื่อให้ตรวจสอบว่าทะเบียนนี้ตรงกับรถที่เรากำลังจะซื้อหรือไม่เพื่อป้องกันไม่ให้โดนโทษอาญานะครับทั้งหมดนี้คือเงินทองของจริงครับกลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 9:05 น.ทางช่อง 7 HD วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ